อยู่กับเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี M Sport โฉม แอล ซี ไอ ครับ รุ่นท็อปเลยเครื่องดีเซลล้วน เดี๋ยวจะพาไปเจาะดูแต่ละส่วนกันเลยนะครับ โฉมตรงข้างหน้าเนี่ยครับ กระจังหน้าเขาก็จะตกแต่งแบบโครเมียมนี่ทั้งแผงเลย นี่เวลาแบบว่าสตาร์ทเวลาเปิดตรงนี้ก็จะเปิดออกมานะครับ เวลาขับอยู่ก็คือเป็นที่แบบระบายความร้อน ไฟก็จะเป็นแบบนี่ แอร์คว่ำแบบนี้ BMW LED ก็คือเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยครับ ข้างหน้าก็จะมีสเกิร์ตพวกชุดแต่งมาชุดแต่งรอบคันก็จะเป็นแบบชุดแต่ง M และที่เราเห็นช่องอย่างนี้ก็จะเป็นพวกที่เป็นเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ก็จะแบบมาทั้งคันเลย หน้าหลังครบทุกจุด ปลอดภัยแน่ๆครับคันนี้ เราลองซูมไปดูเนี่ยตัว M Sport อ่ะจะมีแบตนี่ครับ M ให้เห็นเลยว่าแบบเออตัวเราเรารุ่นท็อปนะตะโกนออกมาดังๆเลยนี่ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นมี พวกสเกิร์ตหน้าหลังชิ้นข้างครบเลย แล้วก็มีการตกแต่งอันเนี้ยเพื่อเพื่อเพื่อเพิ่มความสปอร์ตเข้าไป เพราะว่ารถคันนี้ ซีรีส์ห้าเนาะ segment เขานั่งสบายคันใหญ่ แล้วก็จะมีความหรูหรา แต่ก็จะเพิ่มพวกนี้เพื่อความสปอร์ตเข้าไป ให้สมกับชื่อรุ่นท็อปของ M Sport เดี๋ยวเราไล่มาดูนะครับ แนวเขายาวมาก แล้วเดี๋ยวพาไปดูตรงข้างในด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างท้ายกันก่อนนี่ ห้าสองศูนย์ ดี โฉมนี้ก็คือดีเซลล้วนนะครับ แล้วก็อย่างของคันนี้นี่ เป็นท่อคู่ออกจริงเลย เครื่อง สองพัน ดีเซล แล้วก็ออปชันที่ให้มา ให้มาแบบไม่กักเลย อย่างตัวเนี้ย ฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้า เปิดปิดไฟฟ้า kick sensor ก็ได้ทั้งหมดเลย และดูความกว้างของข้างหลังนี่ครับ ใหญ่มาก แล้วก็ยังแบบพับเบาะเข้าไปได้อีกครับ ปิดก็ง่ายๆเลย เป็นไฟฟ้ากดปิด ปึ๊บ นี่ไฟท้ายแบบลากยาวมาเลยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เดี๋ยวลองซูมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูครับ เพราะว่าสวยมากครับ ชึบ นี่ เป็นแบบเต็มระบบเลย ตอนกลางคืนก็คือแบบชัดเจน เครื่องดีเซลล้วนดูแลง่ายไม่จุกจิกครับ ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกัน อันนี้เดี๋ยวบิดไฟไปออโต้นี่ครับ ข้างในก็จะตกแต่งสีแบบ ออกโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แบบนี้ เพราะว่าจะหรูหราด้วย แต่ว่าชุดชิ้นส่วนเขาอะที่มีอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เขาเล่นก็เพื่อแบบมีความสปอร์ตด้วย ตรงคอนโซลกลางเนี่ยครับ ก็จะใช้แบบวัสดุ piano black เข้ามา ก็ให้เพิ่มความหรูหราไปอีก คันนี้ก็เลขไมล์แค่ หกหมื่นสองพัน โลครับ สำหรับเครื่องดีเซลเนี่ยถือว่าวิ่งน้อยมากครับ แล้วก็คันนี้ดูแลกันยาวๆ warranty กับ บี เอส ไอ บำรุงรักษาฟรีไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลย นี่ โอเค นะครับ Ambient Light ทุกอย่างครับไฟสร้างบรรยากาศในการขับขี่ก็ครบเลยเดี๋ยวพาไปลองสตาร์ทดูนะครับ เนี่ย นั่งอ่ะสบายมากแล้วปรับได้เยอะมากนะครับเหลือเลยแล้วก็ ปรับไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้าหมดนี่ครับ ปรับให้ดูเลย สตาร์ทเดี๋ยวนี้ก็เสียงเงียบๆนิ่งๆเลย นี่ โอเค นี่โอเค พวงมาลัยก็เป็นแบบ พวงมาลัย M Paddle Shift ก็มีให้ multifunction ครบหมดนี่ครับ พวกไฟ auto อยู่แล้วนี่แล้วก็จอ จอก็คือใหญ่มากนะครับของ ห้าสองศูนย์ ดี นี่ครับจะใหญ่กว่าซีรีส์สามแล้วก็เนี่ยครับเป็นระบบแบบ touch screen เลย นี่ ล้ำมากใช้งานง่ายครับตรงนี้แล้วก็นี่ไฟ ของ Ambient Light อย่างเงี้ยความสว่างไฟแบบโทนสีไหนอย่างเงี้ยก็มีให้เลือก ประมาณหนึ่งเลยเอาสีม่วงก็ได้สวยโอเค นี่ครับ พวก Apple CarPlay Android Auto สำหรับลูกค้าที่ขับทางไกลก็คือเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยดูแบบ Google Map ผ่านจอยักษ์ตรงนี้ ได้เลย นี่ ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ครบหมดครับหลายอย่าง นี่ถ้าให้ไล่ก็ไม่หมดแล้วก็ไฟ ตรงนี้ที่เป็นระบบแอร์ก็จะเป็นแบบแยกซ้ายขวาแล้วก็ระบบของ บี เอ็ม ตรงเนี้ยเขาก็ยังให้มานะครับพวกแบบ ท่าทางที่เป็นมืออย่างเงี้ยสัมผัสเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงหยุดวิดีโอเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับมีหมดเลย เกียร์ก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็คือใช้งานง่ายๆโยกลงมา ขึ้นไปนี่ก็ R เนี่ยครับกล้องถอยหลังชัดมาก พวกระบบถอยจอดระบบพวก reverse ที่ถอยหลังกลับมีหมดเนี่ยครับเห็นนะมีแล้วก็ระบบพวกคำสั่งมือครบเลยเซ็นเซอร์รอบคันด้วยหน้าหลัง นี่ นะครับ คันแบบกว้างมากแล้วก็การออกแบบเขาอ่ะเนี่ยครับ ยังมีที่ใส่ของมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับใส่ของวางแก้ว นี่ใส่ตรงนี้ได้อีกแล้วก็ระบบทุกอย่างมาครบหมดเลยมีพวกแบบ ระบบออโต้โฮระบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้มาครบหมด ซีรีส์ห้าเนี่ยเหมาะกับที่เป็นครอบครัวมากอ่ะนี่ดูดูดูไฮไลท์เขานี่เปิดประตูอยู่เขายังมีสัญญาณเตือนเนี่ยครับกระพริบแดงๆเนี่ยคือให้เราระวังเวลาเราเปิดประตูรถเออกำลังเปิดประตูอยู่นะมีข้างหลังมาไหม ตัดขึ้นไปเครื่องเสียงให้ Harman Kardon มาเลยครับคันนี้ออปชั่นแบบไม่กักเลยครับให้มาแบบ full ๆเลยเสียงเพราะมากๆนี่ Harman Kardon เนี่ยแล้วก็ เห็นไหมไฟเนี่ยกระพริบอยู่กระพริบเพราะว่า มีแบบว่าเป็นพวกไฟเตือน พวก อ่านี่แล้วก็ ประตูลืมเรื่องประตู soft close นี่ครับ ประตูดูดทั้งสี่บานนะครับของ ห้าสองศูนย์ ดี นะครับเปิดเวลาปิดก็คือปิดลงไปเบาๆเลยปุ๊บ ประตูดูดเองนี่ครับ คือให้ความหรูหราแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานด้วย นี่ครับเปิดได้กว้างเลยตรงนี้ ซีดานเดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มตัดออกอันนี้ก็คือให้มาด้วยเป็นม่านเนี่ย ความนี้นี่ ก็คือคนที่นั่งหลังอ่ะดูความกว้างก่อนครับเนี่ยทั้งขาทั้งหัวเหลือเยอะเลย มีม่านตรงนี้ด้วยกันร้อนฟิล์มเซรามิก อาจจะเอาไม่อยู่ต้องมีม่านตัวนี้มาช่วยโอเคนี่ เครื่องเสียงก็มาถึงข้างหลังเลยครับ Harman Kardon การตกแต่งก็เบาะสีออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ ที่วางแขนทุกอย่างให้มาครบหมดนี่ครับที่วางแขนที่ใส่แก้วนี่ แบบเขาวัสดุเขาแข็งแรงมากเลยนะครับ นี่ ปุ๊บโอเค นั่งทางไกลคันนี้ก็คือหายห่วงเลยเพราะว่าสบายมากเพราะเหลือแบบเยอะมากครับเนี่ยอันนี้คือปรับตามตำแหน่งที่ แบงค์เป็นคนขับเมื่อกี้นะครับก็คือแบบเหลือเยอะมากๆนะแอร์ตอนหลังแยกด้วยนี่ครับแยกซ้ายขวา เย็นเลย ปิดเปิดได้แยกกันเลยซ้ายขวา ช่องชาร์จก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วเพราะว่ารุ่นใหม่ๆก็จะให้เป็นพวก Type C มา ปุ๊บปิด soft close ตัวดูด นี่ เครื่องเงียบมากสังเกตไหมครับเครื่องดีเซลเดี๋ยวนี้จะไม่ได้เสียงดังเหมือนสมัยก่อนแล้วเงียบเลยเนี่ยแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ไฟยังขาวจั๊วอยู่เลยครับวิ่งน้อยรถใช้น้อยไฟก็จะยังไม่ค่อยเหลืองครับตรงนี้ขาว เดี๋ยวเราจะมาดูของสรุปคันนี้กันเลยนะครับคันนี้ ก็โฉม แอล ซี ไอ แล้วก็คือเหมือนแบบแนว minor change ที่แบบปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกภายในอะไรมาทั้งหมดแล้วแล้วก็เจ้าคันนี้ก็ปี ยี่สิบเอ็ด ครับแต่ว่าเรื่องของ Warranty บี เอส ไอ ที่เรายังเข้าสู่ บี เอ็ม ได้อยู่ยาวไปเลยครับถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่ ยังซื้อเพิ่มได้อีกด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็กับราคาเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจ BMW ห้าสองศูนย์ ดี โฉม แอล ซี ไอ รุ่นท็อป M Sport ดีเซลล้วนคันนี้นะครับก็สามารถ walk มาดูได้เลยครับที่โชว์รูม Benz MOTOR MALL เกษตรนวมินทร์อยู่ตมเจ็ดสิบเจ็ดครับหรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามก่อนว่ารถเขายังอยู่หรือเปล่าเพราะที่เนี่ยขายเร็วมากครับก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือจะช่องทางพวก ไลน์ Page Official Facebook YouTube Instagram ทุกช่องทางติดต่อมาได้หมดเลยครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ